สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอพลนะครับ เนี่ย จังหวัดขอนแก่น มาตามหาโรตารี่ไปใช้งานนะครับ โอ้โห เนี่ยมาก็เจอโรตารี่อยู่ข้างทางนะ ก็เลยแวะมาดูหน่อย อันนี้สมยงเมทัลชีต ร้านสมยง ฝั่งนี้ก็ค้าไม้นะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นหลังคานะ เนี่ยเห็นโรตารี่จอดอยู่ครับก็เลยลงมาดู หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง นี่น่าจะเป็นตัวยาวเมตรเก้าสิบกว่า ใส่รุ่นห้าสิบแรง หกสิบ อันนี้ฟาร์มเทคครับ ตัวนี้อะไร เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีรถไถจอดอยู่ด้วยนะ เครื่องอัดฟางเทรลเลอร์ก็มี โอ้ น่าจะขายนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเก็บสี ตัวนี้น่าจะเก็บงานให้แล้วนะครับ ของอะไร ของอะไรเนี่ย ผานก็มีครับ สองสี่หก เอฟ Heavy อันนั้นอะไรเครื่องปลูกอ้อย ถามราคาตรงไหนเนี่ย
มันล็อกรถ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ต่อครับ ฝั่งนี้รุ่นอะไรหนึ่งหกหรือเปล่า หนึ่งหกสี่ครับ ตราช้าง อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ นี่หนึ่งแปดห้า ทองไทยวัฒนา อันนี้ อันนี้ฟาร์มเทคครับ หนึ่งหกสี่แปด ตัวนี้น่าจะรุ่นเม็ดหกสิบกว่านะ นี่ก็บิ้วใหม่ครับทำสีมาให้ เขาน่าจะพักเที่ยงกันอยู่นะครับ โอ้รถไถ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ อันนี้ก็สี่สิบ อันนี้อะไร ตัวนี้น่าจะเป็นสี่เจ็ดนะครับ เนี่ย เขามีเขียนบอกปีห้าสี่ คันนี้น่าจะเป็นสี่เจ็ดครับ น่าจะเก็บสภาพให้แล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ แอล สี่สิบ คันนี้มันดูชั่วโมงไม่ได้นะครับ มันเป็น หน้าปัดดิจิตอลแล้ว คันนี้สวยครับ สีน่าจะเป็นสีเดิม น่าจะสภาพเดิมครับคันนี้ เขียนมาอะไร โอ้ คันนี้สวยเลย เดิมๆเลยครับ เนี่ย จุดๆยังอยู่เลยนะ ไป ไปต่อ ยังไม่เจอ ตัวที่เราต้องการนะครับ เรามาหาโรตารี่ มือสองสภาพเดิมๆ ร้านนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี ตัวที่เราต้องการ เดี๋ยวไปต่อครับ
โคนๆอย่างนี้เลย
สวยตัวนี้ครับ ถูกใจมากเลย ครับผมเอาแล้วนะ ตัวนี้แหละ
เอาขอเสียงตาจ้าสรับมาเร็ว
ช้าช้า เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเรื่องมาตรูเลยไงเนี่ยเต็มที่เลยไงเนี่ย
จองพนมมาเลยพนมตระโยนจับพนมบางลางพนม
เอามาตุยเรื่องได้ลืมนู่นเนอะ